นายพีรวัฒน์แซ่เต็ง ยี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหามีหมายจับศาลอาญาลงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ ถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวได้ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยพฤติกรรมได้ก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์โดยทำทีโทรศัพท์ติดต่อผู้เสียหายตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลงในเว็บไซต์ประกาศขายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และได้นัดวันเวลาขอดูสินค้าและทำสัญญาซื้อขายในวันถัดไป ผู้เสียหายก็ส่งตำแหน่งพิกัดสถานที่ที่ตั้งให้นายพีรวัตรได้ทราบผ่านทางโปรแกรมไลน์เมื่อถึงเวลานัดหมายพีรวัตรก็เดินทางไปยังจุดนัดหมายและขณะที่พูดคุยกันก็พีรวัตรทำทีขอผู้เสียหายขับทดลองมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ดังกล่าวบอกว่าขับใกล้ๆเนี่ยซึ่งผู้เสียหายบอกอยากจะซ้อนแต่ก็บอกว่าขับใกล้ๆพอสบโอกาสขณะทดลองขับบิ๊กไบค์ดังกล่าวก็เร่งความเร็วสูงแล้วก็หนีหายไปเลยติดต่อไม่ได้จากการตรวจสอบก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุมาอย่างโชกโชนในพื้นที่เตาปูนกรุงเทพอำเภอหนองไม้แดงจังหวัดชลบุรีนั่นประวัติที่มีมานะครับยี่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกหนึ่งและยังเคยขโมยนาฬิกาหรูกว่า สองแสน บาทของภรรยาในหนึ่งจักรวาลนักแต่งเพลงชื่อดังด้วยเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่พีรวัตรก็ให้การรับสารภาพยอมรับว่าเป็นผู้ทำจริงมีสาเหตุมาจากต้องการเงินไปเที่ยวเตร่เพราะตนไม่มีอาชีพใดๆเจ้าหน้าที่สอบสวนเสร็จสับเรียบร้อยก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีรับตัวไปดำเนินคดีแรกก่อน